สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ในสิพามากินอั่นผัดซีอิ๊วหมูเด้อจากร้านไทยทิวลิปคือเก่านั่นล่ะแม่นี่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเด้อบ่มีเวลาได้สิต้องเตรียมกับข้าวแล้วก็ไปอั่นรับลูกรับรับเต้าส่งลูกส่งส่งเต้าอีกมากินนำกันเด้อแม่นี่สิพามาแซ่บๆ
สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้แม่นี่ก็ได้อั่น ผัด ซีอิ๊วผัดซีอิ๊วเด้อเส้นใหญ่ใส่หมูโอ้คิดบ่ออกงงแล้วฟ้าว จักฟ้าวไปหยังอัน มื้อนี้กับเมนูขี้คร้านอีกแล้วโอ้ยเฮีย เมนูขี้คร้านเด้อพี่น้อง ซื้อกินอยู่ร้านไทยทิวลิปไออีกขี้คร้านเนาะบ่มีเวลาแม่ลูกอ่อนได้สิแลนเตรียมลูกอันแม่นี่ก็กินเลยเด้อบัดทีนี้บ่เว้าหลายยายห่างมีเวลาอีกแค่ ยี่สิบนาที อ่ะ แซ่บ อันนี้มัก ขอเติมบักพริกก่อนจักหน่อยเด้อ อืม อืม บ่ใส่หลายดอก กับน้ำส้มความหวาน ความหวานเป๊ะเวอร์แล้วอุ้ยอืมเฮีย อืม แซ่บแซ่บ เมนูแม่นี่ขี้เกียจเอา เออ เมนูขี้เกียจผัดซีอิ๊วเรามี เรามีร้านไทยใกล้ใกล้บ้าน แม่นบ่พี่น้อง มีร้านไทยใกล้บ้านกับเป็น ก็ เป๊ะเวอร์ อืม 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 ทั้งทั้งเป้าทั้งเป็นทั้งปวง ไม่สิไปรับลูก ย่านบ่ทันเวลา ก็เลยมาขอกินจักสิบนาที อืม ข้าวเหนียวนุ่ม อืม จ้ะพี่น้อง อืม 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 ตอนหมู ฟ้าวกินฟ้าวแล้วพี่น้องอัน จะได้เวลารับลูก ให้ได้ไปแล้วอัน ก็ข้าแต่เมาม้อยสอยปลาแดก ก็เลยอันเวทพอกลับมาจะบ่ายสองแล้ว อืม ไปนั่งเว้าทักทายกับเพิ่นอยู่ ถามสารทุกข์สุขดิบกันน่ะนะ ว่าสิไปอันสั่งมาแล้ว ไปเอามาแล้วก็เอามา หืม มันนี่ติดลมมัน อืม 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 หืม อืม เพิ่นแถมเฟรนช์ฟรายมาให้ลูกชายแม่นิด ว่าลูกเลิกเรียนเอาไว้ให้ลูกกินว่าซั่นตอนลูกเลิกเรียนว่าซั่น หมูเป็นเต็มจานเลยพี่น้อง อืม อืม เราเก็บไปกินกับตำบักหุ่ง จะด่าแม่นี่เด้อแม่นี่มักกินส้ม บ่ได้มักย่องมักตองดอกอันมันมักอีหลีครับ ถ้าผู้ใดติดตามทุกคลิปแม่นี่ก็สิเห็นแม่นี่กินเผ็ดกินส้มเด้อ ที่จริงสั่งอันผัดซีอิ๊วกับก๋วยเตี๋ยวพร้อม หมู่เพิ่นบ่ขายให้พี่น้องเพิ่นย้านแม่นิดกินบ่หมด <laughs> บอก มันบอกเอาไปกินเป็นเทื่อละอย่างๆเอาว่าซั่น เดี๋ยวสิอิ่ม เบิ่งพี่น้อง มีแต่หมู หมูเต็มถ้วยเลยนี่อืม คักแน่ ได้หลายคักแน่คุ้มค่า ไทยทิวลิปคือเก่า ลูกค้าผัดไทยว่าซั่นมื้อนี้ไป ลูกค้าผัดไทยมาแล้วว่าซั่น เพราะว่าแม่นิดมักเส้นเด้อ มักกินเส้นกินผัดไทยราดหน้า ผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้แม่นิดมัก ขนมจีน หมูหลายคัก อืม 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 คำสั่งสั่งว่า อืม หนึ่งสองสามสี่เข้าปากบ่เนาะบัดนี้ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้แม่นี่ก็ หมดเหลือแต่ผักน้อยนึงแม่นิดอิ่มแล้วไม่ต้องไปรับลูกแล้วแม่นิดก็ขอไปก่อนเด้ออันเบิ่งแล้วหมดแล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นิดนำเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ปราศจากโรคภัย อันให้ถือหวยลอตเตอรี่ถืออีหยังก็ถือให้รวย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 เฮงเฮงรวยรวยเด้อพี่น้องทุกคนเด้อเบิ่งเบิ่งแล้วขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้พี่น้องทุกผู้ทุกคน <laughs> สวัสดีเอาใหม่ หืม